นะครับถามว่าสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องเปิดไหมจำเป็นต้องเปิดเพราะสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง การตกต่ำอย่างต่อเนื่อง มีความจำเป็นอย่างมาก นะครับที่เขาจะต้องก่อสงครามไม่ต่างอะไรจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองแต่ประเด็นคือต้องการให้เปิดก่อนมีการก่อวินาศกรรมในอิหร่าน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับช่วงนี้ยังคงเดินทางอยู่นะสำหรับผมนะไม่ได้จัดรายการไปหลายวันเนื่องจาก เดินทางอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมายังประเทศไทยแล้วล่ะ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการเจรจาระหว่างอิหร่านกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาใช้กลยุทธ์อะไรน่าสนใจนะ ในขณะเดียวกัน ในส่วนของ สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนกำลังบานปลายมีการลอบสังหารผู้นำของรัสเซียด้วย
สหรัฐอิหร่านเปิดเจรจาระดับสูงที่กรุงมัสกัตของโอมาน โดยมีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นประเด็นหลัก หลังการพูดคุยชะงักตั้งแต่กลางปีที่ก่อน ท่ามกลางแรงกดดันทางทหารจากรัฐบาลทรัมป์ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า การเจรจาระดับสูงระหว่างสหรัฐและอิหร่าน เริ่มต้นขึ้นที่กรุงมัสกัตเมืองหลวงของโอมาน โดยมีนายสตีฟ วิตคอฟ ทูตพิเศษสหรัฐ และนายอับบาส อารักชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านเข้าร่วมการหารือ โดยการพูดคุยครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการเจรจาระหว่างสองประเทศถูกระงับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่ผ่านมา ภายหลังสหรัฐเปิดปฏิบัติการโจมตีทางทหารต่อโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก่อนเริ่มการเจรจา นายอารักชีโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดีย ระบุว่า อิหร่านเข้าสู่กระบวนการทูตด้วยความรอบคอบ พร้อมบทเรียนจากเหตุการณ์ในปีที่ผ่านมา โดยยืนยันว่าการเจรจาจะดำเนินไปด้วยความจริงใจ พร้อมยืนหยัดปกป้องสิทธิของประเทศ สื่ออิหร่านรายงานว่าขอบเขตการเจรจาจำกัดอยู่ที่ประเด็นโครงการนิวเคลียร์ และมาตรการคว่ำบาตรที่อิหร่านเผชิญอยู่ ขณะที่ฝ่ายสหรัฐระบุว่าต้องการให้การหารือครอบคลุมประเด็นอื่นเพิ่มเติม รวมถึงขีปนาวุธพิสัยไกลของอิหร่าน และการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาค ขณะเดียวกันรัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส อับราฮัม ลินคอล์นพร้อมกองกำลังคุ้มกัน เข้าประจำการในทะเลอาหรับใกล้พื้นที่ของอิหร่าน เพิ่มแรงกดดันทางทหารควบคู่ไปกับการเจรจาทางทางทูต รอยเตอร์สเปิดโปงฐานสแกมเมอร์ร้างในกัมพูชา พบจัดฉากเหมือนธนาคารและโรงพัก ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์สลงพื้นที่สำรวจฐานสแกมเมอร์ร้างในกัมพูชา พบเอกสารจำนวนมาก แถมพบว่ามีการจัดฉากเหมือนธนาคารและสถานีตำรวจเพื่อเอาไว้หลอกเหยื่อ สร้างความเสียหายหลายพันล้านดอลลาร์ทั่วโลก สำนักข่าวรอยเตอร์สมีการเผยภาพจำนวนมากของฐานสแกมเมอร์ที่ถูกทิ้งร้างในกัมพูชา โดยภายในอาคารมีสภาพถูกทิ้งร้างอย่างเร่งรีบ โต๊ะทำงานเต็มไปด้วยเอกสารกระจัดกระจาย มีห้องหลายห้องถูกจัดฉากให้เหมือนสำนักงานตำรวจของสิงคโปร์และออสเตรเลีย รวมถึงห้องที่จำลองเป็นธนาคารในเวียดนาม ในกองเอกสารเหล่านั้นมีข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อจำนวนมาก ตั้งแต่ชายชาวญี่ปุ่นวัย เจ็ดสิบสาม ปี พร้อมเบอร์โทรศัพท์และยอดเงินในบัญชี ไปจนถึงหญิงชาวอเมริกันที่เผยแพร่ว่าเคยตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในครอบครัว นอกจากนี้ยังพบสคริปต์หลอกลวงแบบ romance scam และบทพูดสำหรับสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ รอยเตอร์สระบุว่ากลุ่มอาคารร้างแห่งนี้ชื่อ Royal Hill ตั้งอยู่ใกล้เมืองโอสเมตจังหวัดอุดรมีชัย ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ถูกจับตาเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมค้ามนุษย์และสแกมออนไลน์ โดยสื่อรายนี้เป็นสำนักข่าวต่างประเทศรายแรก ที่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารบางส่วนได้ นายพลรัสเซียถูกยิงบาดเจ็บสาหัสในมอสโก เร่งสอบสวนคดีลอบสังหาร สื่อรัสเซียรายงานว่าพลโทวลาดิเมียร์ สเตปานโนวิช อเล็กเซเยฟ รองหัวหน้าสำนักงานข่าวกรองหลัก จี อาร์ ยู แห่งกองทัพรัสเซีย ตกเป็นเหยื่อความพยายามลอบสังหารภายในอาคารที่พักของตนเองกรุงมอสโก เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อาการสาหัสต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ทางการตั้งข้อหาพยายามฆ่าและใช้อาวุธปืนผิดกฎหมาย เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณถนนโวโลโคลัมสโกเยในกรุงมอสโก เมื่อพลโทวลาดิเมียร์ อเล็กเซเยฟ รองหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหาร จี อาร์ ยู ลำดับที่ หนึ่ง ถูกลอบยิงบริเวณทางเข้าอพาร์ตเมนต์ของตนเอง ในเบื้องต้นมีรายงานว่าเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ แต่ข้อมูลล่าสุดระบุว่านายพลอเล็กเซเยฟ ได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โดยคณะกรรมการสอบสวนของรัสเซีย เอส เค อาร์ ระบุว่ามือปืนได้กระหน่ำยิงใส่หลายนัดก่อนหลบหนีไป ข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่าผู้ก่อเหตุอาจเป็นผู้หญิง ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด และสอบปากคำพยานในพื้นที่ แม้จะไม่ใช่บุคคลที่ออกหน้าสื่อบ่อยนัก แต่ในหมู่ทหารเขามีชื่อเรียกที่รู้จักกันดีว่าสเตปานโนวิช และเป็นบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์รัสเซียช่วงไม่กี่ปีมานี้ โดยเขาถือเป็น key man ช่วงกบฏวักเนอร์ โดยการอัดคลิปวิดีโอเรียกร้องให้กลุ่มวักเนอร์หยุดการเดินขบวนแห่งยุติธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม และเป็นผู้ที่เผชิญหน้าเจรจากับเยฟเกนี พริโกซิน ที่กองบัญชาการในเมืองรอสตอฟ เพื่อหาทางออกอย่างสันติ พายุโซนร้อนเปย่าถล่มฟิลิปปินส์ดับอย่างน้อย แปด ศพ น้ำท่วมดินถล่ม ประชาชนอพยพกว่า สองหมื่นแปดพัน คน พายุโซนร้อนเปย่าพัดถล่มภาคใต้ฟิลิปปินส์ ฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้น้ำท่วมและดินถล่ม ฆ่าชีวิตอย่างน้อย แปด ศพ ประชาชนกว่า สองหมื่นแปดพัน คนต้องอพยพ ขณะที่หลายครอบครัวติดค้างอยู่ในบ้านเรือน วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานว่า พายุโซนร้อนเปย่าหรือชื่อท้องถิ่นบาเซียง พัดขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดซูริเกาเดลซู ทางตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ เมื่อช่วงดึกคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมฉับพลัน และดินถล่มในหลายพื้นที่ สำนักงานป้องกันภัยพลเรือนฟิลิปปินส์ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปด ศพ โดยในจำนวนนี้เป็นคู่สามีภรรยาและเด็กสองคนที่เสียชีวิตจากเหตุดินถล่มพังทับบ้านพักในพื้นที่เหมืองหินของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในเมืองคากายันเดโอโรหลังฝนตกหนักต่อเนื่อง ส่วนในเมืองอิลิแกนซึ่งอยู่ห่างจากคากายันเดโอโรไปทางตะวันตกเฉียงใต้ราว แปดสิบ กิโลเมตร มีประชาชนจำนวนมากติดค้างอยู่ในบ้านเรือนที่ถูกน้ำท่วมสูง โดยหญิงรายหนึ่งโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือผ่านสถานีวิทยุ ระบุว่าครอบครัวของเธอและเพื่อนบ้านอีกหลายครอบครัวติดอยู่บนชั้นสองของบ้าน ขณะที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าหน่วยกู้ภัยกำลังเร่งเข้าให้ความช่วยเหลือ ทางการฟิลิปปินส์ระบุว่ามีประชาชนกว่า สองหมื่นแปดพัน คนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนไปยังศูนย์พักพิงฉุกเฉินในหลายจังหวัดตอนใต้และตอนกลางของประเทศ พร้อมสั่งปิดโรงเรียนในหลายพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายถล่มมัสยิดชีอะห์กลางเมืองหลวงปากีสถาน ดับอย่างน้อย สามสิบเอ็ด ศพเจ็บนับร้อย เกิดเหตุระเบิดฆ่าตัวตายกลางพิธีละหมาดวันศุกร์ในมัสยิดชีอะห์กรุงอิสลามาบัดของปากีสถาน เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบเอ็ด ศพบาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ราย ทางการชี้มือระเบิดยิงปะทะเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยก่อนจุดชนวนวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เกิดเหตุสะเทือนขวัญในกรุงอิสลามาบัด เมืองหลวงของปากีสถาน เมื่อคนร้ายก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายภายในมัสยิดชีอะห์ขณะมีการประกอบพิธีละหมาดวันศุกร์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สามสิบเอ็ด ศพ และบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ราย นับเป็นหนึ่งในเหตุโจมตีรุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงปากีสถานในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสื่อท้องถิ่นของปากีสถาน รายงานว่าเหตุระเบิดเกิดขึ้นที่มัสยิดคาดียะตุนกุบราในย่านทาไล กาลันทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงอิสลามาบัด โดยนายคาวาจาอาซิฟ รัฐมนตรีกลาโหมปากีสถาน ระบุว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมัสยิดพยายามสกัดผู้ต้องสงสัย แต่คนร้ายได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ ก่อนจะจุดชนวนระเบิดท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก ทางการกรุงอิสลามาบัดระบุว่า ทีมกู้ภัยได้นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ขณะที่ภาพวิดีโอและภาพถ่ายจากโซเชียลมีเดียเผยให้เห็นร่างผู้เสียชีวิต และผู้บาดเจ็บนอนเกลื่อนภายในมัสยิด ท่ามกลางเศษกระจกและซากปรักหักพังทางด้านนายอิชากดา รองนายกรัฐมนตรีปากีสถาน ออกมาประณามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการโจมตีฆ่าตัวตายอย่างขี้ขลาดต่อผู้บริสุทธิ์ พร้อมย้ำว่าการโจมตีสถานที่ประกอบศาสนกิจ และพุ่งเป้าสังหารพลเรือน ถือเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และขัดต่อหลักการของศาสนาอิสลามอย่างร้ายแรง
เหตุการณ์เบอร์สองหน่วยข่าวกรองทางทหารของรัสเซียโดนคนร้ายในคราบผู้หญิงนะครับ ทำความสะอาดนะครับ บุกเข้าทำการลอบสังหาร นะครับ ในที่ประชุม กับยูเครนที่บูดาบีซึ่งคนนี้ก็เป็นกลไกสำคัญในการเจรจากับยูเครนมาโดยตลอด นะครับก่อนหน้านั้นเกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจคือมีการถล่มยูเครน หลังจากการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ คราวนี้ก็เป็นเรื่องของการลอบสังหารผู้นำแน่นอนฮะเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน นะครับ ก็ใช้วิธีนี้ <coughs> แล้วก็พยายามขอฝั่งสหภาพยุโรปโดยเฉพาะองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เข้าช่วยทรัมป์ก็ยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยพร้อม ที่จะเป็นคนกลางนะครับในการเจรจาสันติภาพทั้งสองฝ่ายรัสเซียก็พร้อมจะทำการหยุดยิงแต่ปรากฏว่า นะครับก็มีการถล่ม นะครับจุดสำคัญสำคัญของทางฝั่งยูเครน คราวนี้สนธิสัญญา New Star นะครับซึ่งเป็นสนธิสัญญาซึ่งใช้ในการระงับการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนั้นยุติลง สหรัฐอเมริกาก็ยืนยันจะผลิต นิวเคลียร์เพิ่ม รัสเซียก็ยืนยันจะผลิตนิวเคลียร์เพิ่มซึ่งประเทศที่มีนิวเคลียร์มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกคือประเทศรัสเซีย นะครับคราวนี้มีโอกาสสูงนะครับถึงขั้นมีการลอบสังหารเบอร์สองเนี่ย รองจากวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียเนี่ย นะครับ มีโอกาสเลยที่จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เข้าทำการโจมตียูเครนเหมือนสหรัฐอเมริกาเข้าทำการโจมตีญี่ปุ่นนั่นเอง เรื่องการเจรจานะครับระหว่าง อิหร่านกับสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นสองรอบ การเจรจาเกิดขึ้นสองรอบเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสหรัฐอเมริกาเอากองกำลังทหารเข้าไปปิดล้อมนะครับบริเวณอ่าวอาหรับ ในการปิดล้อมรอบนี้ก็บังคับให้ยูเครนจะต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์ นะครับ แล้วก็ดำเนินการนำสิ่งที่สร้างนิวเคลียร์ทั้งหมดส่งไปให้ประเทศเพื่อนบ้าน ที่สำคัญก็มีการ ปลดขีปนาวุธทั้งหมด คือปลดอาวุธทั้งหมด นะครับเหลือเฉพาะขนาดเล็กมาสู้กับสหรัฐอเมริกาไม่ได้ ปรากฏว่าอิหร่านไม่ยอมเจรจา นะครับแขกทั้งหมด ที่นับถือ ศาสนาอิสลาม ตอนนี้ก็หันไปจับมือกัน ที่สำคัญก็คือซาอุดิอาระเบีย และก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็หันไปจับมืออิหร่านเช่นกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอิหร่าน ถูกโจมตี นะครับเมื่อนั้นแหละ นะครับ ซาอุดิอาระเบีย นะครับแล้วก็ ยู เอ อี จะเป็นเป้าหมายต่อไป หลักคิดนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอดีตนะฮะตามตำราสามก๊กฮกเกี้ยนในกลยุทธ์เจ็ดหัวเมือง นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นและชัดเจนมากขึ้นก็คือว่า มีการลอบสังหาร ลูกชายของกัดดาฟีแห่งลิเบียมีการจับกุม นะครับ ผู้นำนะแล้วก็แกนนำของลิเบียซึ่ง สหรัฐอเมริกาอ้างว่ามีการก่อการร้ายในสถานทูตของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็มีการก่อการร้าย นะครับที่มัสยิดชีอะห์ระหว่างพิธีวันศุกร์กลางที่กรุงอิสลามบัด เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสามสิบเอ็ดราย นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรายนอกจากนี้ก็มีการโจมตีสหรัฐอเมริกามีการโจมตีเรือลำหนึ่งมีคนเสียชีวิตไปสองรายอ้างว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยาเสพติด สหรัฐอเมริกากำลังเดินอยู่ตอนนี้ ตลาดหุ้นตลาดทองนะครับร่วงระเนระนาดเลยบิตคงบิตคอยเละตุ้มเป๊ะตอนแรกสินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยอย่างหุ้นเนี่ยร่วงลงไปก่อน นะครับ เพราะทุกคนเทขายหวังว่าจะพุ่งมาที่ทองเพราะถ้าเมื่อไหร่เปิดสงครามเมื่อไหร่ทองก็จะพุ่งสูงขึ้นทันทีปรากฏว่าการเจรจาไม่ได้ข้อตกลงทองก็ร่วง นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือแบบนี้จะเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงในรูปแบบของมหภาค นะครับในส่วนของตะวันออกกลางยังไงสหรัฐอเมริกาก็ต้องเปิดสงคราม แต่การจะเปิดสงครามของสหรัฐอเมริกาน่าสนใจนะ เอากลยุทธ์เจ็ดหัวเมืองมาใช้ เมื่อหัวเมืองต่างๆรวมตัวกันศัตรูของศัตรูกลายเป็นมิตรจับมือกัน แขกรวมตัวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนคือตอนนี้เขากำลังตัดกำลังแขก นะครับเมืองหัวเล็กเมืองน้อยนะครับที่เป็นจุดอ่อนก็ถูกตัดกำลัง นะครับการตัดกำลังรอบนี้นะครับจึงเป็นที่มาของการก่อวินาศกรรม ในกรุงอิสลามบัด นะครับ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ ลูกชายกาดาฟีนะและก็ผู้นำของลิเบีย นะที่ถูกเล่นงานอย่างหนักคือพูดง่ายๆว่าฝั่งแขกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีอะหรือซุนนีเนี่ยกำลังถูกเล่นงานเป็นการตัดแขนตัดขาของอิหร่านให้อ่อนแอที่สุด สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีอิสราเอลเท่านั้นที่ให้การสนับสนุน นะครับและเป้าหมายของเขาต้องการจะใช้อิรัก และก็ทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เป็นฐานทัพ ในการต่อสู้นะครับกับอิหร่านเพราะสหรัฐอเมริกานี่ก็ลอยเท้งเต้งกลางทะเลอยู่แบบนี้ นะครับก็อยู่ได้ไม่นานไม่กี่เดือนก็จำเป็นจะต้องถอนตัวออกมาไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่น้อยลงไม่ว่าจะเป็น อาหารการกินนะกับคนเป็นหลายหมื่นคนที่อยู่กลางทะเลจะมีเรือกี่ลำยิ่งมากก็ต้องยิ่งเสี่ยง ทำให้เขามีการเดินกลยุทธ์ในการตัดกำลัง นะครับของทางฝั่งแขกอิสลามทั้งหลาย นะครับถามว่าสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องเปิดไหมจำเป็นต้องเปิดเพราะสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง การตกต่ำอย่างต่อเนื่อง มีความจำเป็นอย่างมาก นะครับที่เขาจะต้องก่อสงครามไม่ต่างอะไรจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองแต่ประเด็นคือต้องการให้เปิดก่อนมีการก่อวินาศกรรมในอิหร่าน อย่างน้อยสามจุด นะครับเพื่อพยายามสังหาร ผู้บัญชาการกองทัพเรือของอิหร่านแต่ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับคือยั่วยุกันเต็มที่ ใครเปิดก่อนก็โดนเมื่อนั้นนะครับ นั่นคือกลยุทธ์ของแต่ละ แต่ละประเทศที่กำลังดำเนินเกินไปตอนนี้ถามว่าทองจะขึ้นไหม ยังไงทองก็ขึ้นสินทรัพย์เสี่ยงอย่างบิตคอยน์นะครับหุ้น มีโอกาสร่วงอย่างต่อเนื่องหลาย นะฮะหลายบริษัทกำลังเจ๊ง นะในขณะที่ทองคำตอนนี้มีโอกาสสูงฮะถึงแม้ว่าตอนนี้เขากำลังรอรอรอกันอยู่ยังไงก็พุ่งพุ่งแน่นอน นะครับสงครามเกิดไหมยังไงก็ต้องเกิด นะครับต้นเหตุที่สงครามก็ต้องเกิดเพราะสหรัฐอเมริกาไม่มีทางออกมีทางออกทางเดียวสงครามไวรัสสงครามทางการค้า ถึงแม้ว่าทรัมป์จะบอกว่าราคายางใน ยาในสหรัฐอเมริกาลดลง ในประเทศอื่นขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ทำให้สหรัฐอเมริกาดีขึ้นวิธีเดียวเท่านั้น การก่อสงครามจะก่อสงครามเล็กก่อสงครามใหญ่ ย้ายสมรภูมิไม่ให้ใกล้สหรัฐอเมริกาก็เป็นปัจจัยสำคัญแต่กลยุทธ์ของอิหร่านตอนนี้เดินหน้าตรึง ไม่เจรจาเจรจาแล้วไม่ประสบความสำเร็จสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็ต้องยื้อยื้อเกมจนกว่าจะจัดการบรรดา หัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยหรือประเทศต่างๆที่ไปสนับสนุนอิหร่านจากนั้นสงครามใหญ่ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนฟันธงได้เลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ